หมอลำไฟไส้มาดิสบาบทหน้าพ่อกันใหม่
โอซ่อนแอลหัวหน้า เอาละนี่อานี่ก็ฟังลำสิงอะลำสิงอะโตสิเป็นอะลำสิงลำยาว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 
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องไทยสารคามพาเพลินก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ แอดมินจะมาอัปเดตงานของต้าวหยองนะครับที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยากติดตามไปให้กำลังใจต้าวหยอง ต้าวหยองจะปะทะกับเออนุชาเด้าฟ้าปี้นแม่เจ้าของฉายาเด้าฟ้าปิ้นจะเจอกับต้าวหยอง นะครับ เอล สี่จี ทุกวันนี้ไป ห้าจี แล้วแม่รับรองว่างานนี้จะเห็นปั้นเอวนะครับเห็นการเด้าของทั้งสองคนอย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับกับบ้านเด้าฟ้าปิ้นของเออนุชาในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับมาดูว่าใครจะเด้าเก่งกว่ากันนะครับระหว่างต้าวหยองกับเออนุชา
ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าว่า หมอแค้นต้าวหยองเพชรเจิดเทินหมอแค้นน้องที่เพชรเจิดเทินมันสิแหลงบอลจังไดสะเลว
ว้าวเอาเด้าเด้า
เอาเน็กลูกเน็กเน็กลูกเน็กเน็กเน็กอาจารย์เอาตีนเน็ก
เอาเด้งเฮ้ยวันวันห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เน็กเน็ก
น้องเอ้า โอซ่อนแอลหัวหน้า เอาละนี่อานี่ก็ฟังลำสิงอะลำสิงอะโตสิเป็นอะลำสิงลำยาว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 เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ ซอยกูเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยินข่าวว่าไอ้ตีใช่จะลงบ่เคยยอมแพ้ผู้ใดนะ มันเดาบ่ถนัดนะ อย่ายอมไอ้
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมติดตามไปให้กำลังใจต้าวหยอง ถึงเด้าฟ้าปี้นนะครับบ้านเด้าฟ้าปี้นของเออนุชาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ต้าวหยองไว้ด้วยแล้วกันอย่าลืมติดตามกันไป หากชื่นชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้มาพูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ